นะคะวันหมายเลขสองนะนะคะนาซ่อนสวัสดีค่ะอย่าแป้งมูนี่รวยจริงๆเลย นาซ่อนฝากหน่อยด้วยกันเบอร์ซ่อง เบอร์ซ่องลงเขตดอนซักเท้าเททาทองของซา พลายวัดเนี่ยเขตซ่องค่ะน้องยุ้ยเขียนเขียนในใบนี่แหละนะคะฝากด้วยนะคะเขตซ่องนะพี่นะ บัตรใบสีเขียวเบอร์สอง บัตรใบสีชมพูเบอร์เก้ามีสองใบสองเบอร์เลือกสองบัตรสองสีนะคะขอบคุณมากค่ะคุณตาคุณยายขอบคุณค่ะ จำสองกับเก้าให้เข้าขู่หาพ่อขอบคุณค่ะดีค่ะน้องยุ้ยนะคะลีลาวันไม่บุตรนะคะเขตซ่องเบอร์ซ่องนะมีเท้าเทท้าทองสายวัด เอ่อดอนซักนะคะของซาด้วยค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะคนสวยเอาพี่ฝากด้วยค่ะลีลาวันไม่บุตรเบอร์สองนะถ่ายรูปหน่อยพี่ดาวขออนุญาตนะคะน้องยุ้ยลีลาวันไม่บุตรเบอร์สองนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ คุณพี่ก็ขอบคุณมากค่ะมีไผ่วัดผาทองนะคะแล้วก็ดอนซักด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ฝากเบอร์สองนะคะน้องยุ้ยลีลาวันนะคะพรรคเพื่อไทยนะคะเหลือคนเบอร์สองเหลือพรรคเบอร์เก้านะคะ สวัสดีค่ะคุณตาขอบคุณสวัสดีค่ะน้องยุ้ยลีลาวันในบุตรนะคะฝากด้วยนะค่ะเลือกบัตรใบสีชมพูเบอร์เบอร์เก้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลือกพรรคเบอร์เก้านะคะ
เนี่ยได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะทางนี้เลยทางนี้เดียว ครับกระเดะกระเดะน่าจะเป็นเขตเขตเจ็ด เขตเจ็ดเบอร์ห้า ขอบคุณค่ะ เลือก